สวัสดีครับตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับ วันนี้ผมว่าจะพาทุกๆท่านมาหาตกปลาหน้าดินเนาะครับ ตกไม้เก่าไม้เดิมของเฮานี่แหละ บ่ไปทางใดเนาะครับ หาอยู่หากิน หม่องใดได้อยู่ได้กินเฮาก็มาหม่องนั้นล่ะครับ ช่วงนี้ก็หายากเนาะ ปลาก็บ่ใครกินเบ็ด น้ำทงไฮ่ทงนาก็บ่ใครมีน้ำแล้วเนาะครับ วันนี้ผมก็มากับน้องแพรวนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะดีบ่ได้มานำ <laughs> มาแต่น้องแพรว <laughs> ลุยคือเก่าครับพี่น้อง ไปใส่ก็ไปนำน้องแพรวก็ได้ นี่ผมลงเบ็ดหาขั้นเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าก็ฟ้าครึมๆจักหน่อย แต่ว่าปลาขึ้นดีอยู่เนาะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันช่วงเช้าๆว่าเราจะหมานบ่
เฮาลงเบ็ดไป30นาทีแล้วเนาะจ้า ก็ยังเงียบๆอยู่เนาะ บ่เป็นหยังจ้า ลุ้นไปนำกัน บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่ บ่มีแดด ลุ้นไปนำกันจ้า
สองคันซ้ายมือปลากำลังเข้าเนาะครับ กำลังตอดเหยื่อ ลุ้นนำกันครับว่าปลาอิหยังเนาะ สงสัยจะเป็นปลาอีแปงเนาะครับพี่น้อง ตอดเบ็ดหางบ่ติดเบ็ดเนาะครับ ผมใส่หมากเบ็ดเบอร์9เนาะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ปลาอีแปงติดยากแน่เนาะ คันเป็นเบอร์7เบอร์8นี่ปลาอีแปงติดไวครับ เฮาเซฟไว้ ลุ้นปลาใหญ่อย่างเดียวครับพี่น้อง ตั้งแต่น้ำมาจนน้ำลด บ่ค่อยเห็นปลาขาวเนาะครับพี่น้อง ช่วงก่อนน้ำบ่ทันได้มานั่นปลาขาวมากวนเบ็ดดีเนาะ บ่รู้ว่าหายไปไสครับ เบ็ดก็บ่มาตอดบ่มาถึก สงสัยไปนำน้ำเบิดแล้วครับ <laughs> ปลาขาวน้อย แต่ว่าก็ดีเนาะครับ เป็นผลดีสำหรับเรา เพราะว่าบ่เปลืองเหยื่อครับ คันจะเข้าก็มีแต่ปลาอีแปงนะครับ ปลาไซใหญ่พอสิกินเบ็ด ปลาไซใหญ่ ปลาอีแปง ปลาอีจูด ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็นวลจันทร์ยี่สกเนาะ สองคันซ้ายมือบ่รู้ว่าปลาอิหยังเนาะครับพี่น้อง คันตีงอแงกงอแงก ลากสายเอ็น ลากออกไปแล้วก็วาง ออกไปแล้วก็วางเนาะครับ ลุ้นนำกันครับ ผมจะปล่อยให้เขากดเลยเนาะครับ ผมจึงจะไปวัดเนาะ เขาตอดลักษณะนี้ก็ปล่อยยาวเลยครับ บัดเทื่อปลาใหญ่กินเนาะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะครับ ตั้งแต่เช้ามาปลาเฮาก็ยังเงียบอยู่เนาะครับ ยังบ่ทันได้ได้โต แต่ว่าปลาตอดเบ็ดอยู่ครับ หั้งบ่กดเบ็ดจักเทื่อเนาะ ผมว่าจะลองเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่งครับ รอลุ้นช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แล้วก็หลังจากช่วงบ่ายคันบ่กินก็สงสัยจะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ คือสิบ่คือแล้วเนาะครับมื้อนี้ <laughs> ลุ้นนำกันครับ คันเทื่อเฮาได้ปลาจักโตเนาะ พอได้ไปอยู่ไปกิน ฝั่งด้านหน้าเฮาครับ เสียงฟ้าฮ้องบึมๆ ครับ ลุ้นเนาะครับว่าเขาจะมาฮอดเฮาบ่ เป็นตาตกแฮงครับทางพุ้น
แดดเริ่มบด ลมเริ่มมาจ้า ฝนก็ใกล้เข้ามาแล้ว ขี้ฟ้าก็มืดแล้ว ลุ้นไปนำกันจ้า เอาแล้ว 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 เร็วเร็ว เร็ว โอ้ อยู่ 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 โอ๊ย ปอด อยู่จ้า อยู่ โอ้
หลอกแล่นเลยวะ
มา มา มา
โอ้ย
ค่อยๆ มา ค่อยๆ มา
แล่นมานำแล้วน้องแพรว
จ้า โอ้ แล่นมานำแล้ว ปลาบ่ค่อยโดดน้ำ ใส่ล่ะ โอ้
ไป หลุดมือพี่น้อง สวยครับ รอมานานนะครับพี่น้อง
กินโดนโดน
กินโดนครับ
มันเป็นชั่วโมงเนาะจ้ะ
จะขอเบอร์เก่าเนาะครับ
กินโดนหลาย ป๊าดตัวใหญ่คัก โลกว่าพุ่นละเนาะนี่
ปลามาพร้อมฝนเนาะครับพี่น้อง
<laughs>
ปลากะมาฝนกะมา เกือบ2 โลแล้วน้องแพ้ว
เกือบ2 โลพุ่นละติ
เกือบ 2 โลแล้วโอ้
โอ
กลัวศพเทิงเขา
้
บ่มีหลุดนะครับสายPE เบ็ดเบอร์เก่าเนาะครับ อยู่จังมังเลย มื้อนี้ว่าแม่น กระช่างเฮาสิบ่ได้ลงน้ำครับ
ปลามาพร้อมฝนอีหลี
ปลามาพร้อมฝน มันๆครับลุ้นนำกันอีกจักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ
มันหมานจ้ามื้อนี้
ปลดเบ็ดกันน้องแพ้ว
ได้บ่
กลัวศพเทิงออกงาน
ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนจ้าโอ้โห ลมแฮงคักจ้า โอ้ ขี้ฟ้าก็มืดตึ๊บเลย อ้อมข้างอ้อมแอวละ โอ้โหโอ้โหโอ้เร็วเร็วเร็ว โอ้โห โอ้โหเร็วเร็วเร็ว
อยู่น้องแพ้ว
อยู่บ่อยู่บ่
อยู่
ปอด
เอาออกจากตอก่อน เอาตอ
แบบที่เผลอเลย <laughs> กำลังนั่งคุยกันเล่นๆปลาหยังบุนี่
ไปจบไป ตอนนี้ที่ไหนเป็นไปจบ
โอ้อู้ มาจ้ามา มามามาค่อยมา ปลาตอดเฮียงคัก ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยดึงแห้ง
ปลาเพี้ยปลาปลาเพี้ยใหญ่
ขอโทษขออภัยเสียงกระทิงนะครับพี่น้อง
ปลาเพี้ยใหญ่จ้ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs>
เม็ดเล่สิงอ่าง เดี๋ยว <laughs>
โอ้โดดดีคัก เบ็ดเกียบหัวสัก
ปลาเพี้ย
ปอดปลาเพี้ยใหญ่
ดึงแห้งคักนะครับพี่น้อง
ปลามาพร้อมฝนจ้ะ
ไปประมาณ
พร้อมฝนพร้อมลม
7-8 ขีดนะครับ
เกือบโล
มันๆครับ
มันมาจ้า
มันห่าวแท้ล่ะ
ลมก็มา ฝนก็มา ปลาก็มา มาพร้อมกันเบิด <laughs> ลุ้นไปนำกันจ้า ฝนตกแฮงๆ ค่อยว่ากันเนาะ ฟ้าเริ่มแจ้ง แดดออกแฮง เบ็ดเฮาก็ยังเงียบอยู่จ้า ช่วงบ่ายๆ ลุ้นไปนำกันอีกชั่วโมงเนาะจ้า ว่าจะหมานบ่ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วจ้า หว่างใดนี่แดดร้อน มารอบนี้ฝนลงเม็ด ข้างหลังมืดมาอย่างดำเลยจ้า แต่ข้างหน้าเฮายังแจ้งจ่างป่างอยู่ <laughs> ลุ้นไปนำกันจ้า
ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2 นะครับ ผมว่าจะเข้าบ้านแล้วเนาะครับ ย้านฝนตกห่ำหัว เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดดอยู่เนาะครับ เฮาก็พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ ปลาเฮามื้อนี้ ก็เลยว่าจะเก็บของกลับบ้านเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องแพรวเอาปลามาให้เบิ่งเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็หมานอยู่เนาะ พอได้อยู่ได้กินเฮาก็โอเคแล้วล่ะครับ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ได้กับข้าวกลับบ้านต้อนพ่อต้อนแม่แล้วเนาะ โอ้ ยกขึ้นน้ำแม่
เปียกเบิด
น้องแพรวว่าเปียกเบิดเลยนะครับ ปลาดีดครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลาเฮาก็ใส่กำลังงามเลยเนาะ ปลานวลจันทร์นี่ผมว่าเกือบ 2 โลพู้นแหละครับ จับสั้นๆ น้องแพรวจั่งบ่ดิ้น เกือบ 2 โลกับปลาอีก่ำหรือปลาเพี้ยเนาะครับ ใส่นี่กำลังนึ่งเลยเนาะ พอดีนึ่งเลย สวยครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะน้องแพรว
จ้า
<laughs> ไว้โอกาสดีๆ ครับ หรือว่าอาทิตย์หน้าเนาะ เราจะมาแก้แค้นอีก หาอยู่หากินคือเก่าแล้วเนาะครับ ช่วงโควิด บ่ไปตลาดตะลี
ปลาก็กินเบ็ดอยู่
ปลายังกินเบ็ดอยู่ติ <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้มาซิดอีกคือเก่านั่นล่ะ ปล่อยเขาไว้นี่ล่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า